พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร 5G มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่านะคะ ในคลิปนี้มาแนะนำพี่น้องของเฮา การทำเกษตรทำยังไงให้รอด ปกติแล้วเฮาทำเกษตรเนี่ย เฮาจะทำอยู่หลายหลายอย่างด้วยกันนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นการปลูกพริก ปลูกแตง ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกมะเขือ ปลูกหลายๆ อย่างนะพี่น้อง การที่เฮาจะวางแผนทำเกษตรให้รอด ทำเกษตรแบบใดให้มีรายได้เข้าทุกวันทุกวัน ป้าจอยจะวางแผนแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า ป้าจอยจะมีไฮ่สวนยางอยู่หนึ่งแปลง ข้าวโพดอีกหนึ่งแปลง มันสำปะหลังอีกหนึ่งแปลง แต่ว่าแต่ละแปลงนั่นบ่หลายนะพี่น้อง อย่างละ 5 ไร่ อย่างละ 10 ไร่ บางครั้งกะ 2-3 ไร่ก็มี ทีนี้การที่เฮาไปปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง ยางก็ยังบ่ทันได้กรีด บัดนี้มีแต่การลงทุนเด้พี่น้อง ยางนี่ 7 ปีค่อยกรีดทีหนึ่ง มีแต่การลงทุนซื้อปุ๋ย ซื้อสารกำจัดวัชพืชไปฉีดอยู่ในแปลงของเขา แล้วก็พวกปลูกที่เป็นพวกมันสำปะหลังกับข้าวโพดเนี่ย 1 ปีสามารถได้รับผลผลิตอยู่หนึ่งครั้ง อันนี้คือมันสำปะหลัง แต่ว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเฮาน่ะ 4 เดือนก็ได้รับผลผลิตแล้วเนาะพี่น้อง ทีนี้พอเฮาปลูกข้าวโพดไป ปลูกมันสำปะหลังไป รายได้เฮาบ่ทันใช้เด้พี่น้อง เฮาต้องหันมาปลูกถั่วบัดนี้ ปลูกถั่วฝักยาว นี่แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว บ่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะ พริก หลายๆ อย่างด้วยกัน กะสร้างรายได้ในครอบครัวของเฮา แต่ละมื้อแต่เว็นเนี่ย ป้าจอยบ่ได้ปลูกหลาย ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อย เก็บพื้นดินไว้ประมาณ 1 ไร่ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อย ถั่วสามแถว พริกสามแถว บักเขือสามแถวแบบเนี้ย ปลูกหมุนเวียนไปขายได้มื้อละพันเลยพี่น้อง อันนี้ขายแบบม่วนเลย ขายแบบใดวะติ บางคนก็ไปส่งนำพ่อค้าคนกลาง ถ้าเกิดไปขายนำพ่อค้าคนกลางนี่จะบ่ค่อยได้กำไรเด้อพี่น้องจ๋า เฮาต้องไปขายเองนะคะ เทคนิคของป้าจอยนี่คือขายเอง ไปขายนำหมู่บ้านเฮาได้เช้าละ 1,000 บาท แต่ยามมื้อเช้าออกจากบ้านช่วงประมาณ 6 โมงเช้านี่ออกเลยเด้พี่น้อง เพราะว่ายามมื้อเช้าพี่น้องของเฮาก็จะอยู่บ้านเนาะ สายๆ มาเพิ่นก็จะไปทำภารกิจอยู่ในฮั้วในสวนของเพิ่น อยู่ในไฮ่ในภูของเพิ่นพุ้นละ ก็เลยต้องออกจากบ้านแต่เช้าแหน่เฮา มันจั่งสิทันอันลูกค้าเฮาเนาะ การที่เฮาไปปลูกผักยืนต้น เหมือนดังที่พวกที่เป็นมันสำปะหลังพวกนี้ บ่ทันใช้ดอกพี่น้อง เพราะว่ารายเดือนของเฮานั้นเยอะแยะมากมายเลย นี่พี่น้อง บักถั่วเฮาเก็บได้ ต้นนี้เป็นบักถั่วฝักยาวนะพี่น้อง นี่ 10 บาทได้บ่หลายเด้พี่น้อง บักถั่วฝักยาวนี่เก็บได้ วันเว้นวันนะคะ มีพริก มีบักเขือ มีถั่วฝักยาว แบบเนี้ย ได้ผลผลิตแบบบ่ต้องง้อเงินเดือนเลยค่ะพี่น้อง มีอันใดเฮาก็เฮ็ดไป แล้วก็มีเวลาพักผ่อนนำนะคะ การปลูกพืชผักหมุนเวียนเนี่ย เฮาจะมีเวลาพักผ่อน มีเวลาไปเล่น มีเวลาไปผ่อนคลาย บ่คือการทำงานอยู่ในเมืองเด้พี่น้อง ทำงานอยู่ในเมืองเขาได้รายเดือนก็จริง แต่ว่ามันก็ดีคนละอย่างเนาะพี่น้องจ๋า อาชีพเฮาเกษตรกร เฮาก็ต้องคลุกคลีอยู่กับเกษตรกร เฮาก็ต้องพลิกผันให้ปลูกยังไงถึงจะทำให้มีเงินใช้ในครัวเรือนของเฮา นี่ล่ะเหตุผลที่ป้าจอยมาบอกมากล่าวพี่น้องของเฮา ว่าถ้าเกิดผู้ใดสนใจก็เฮ็ดตามเด้อพี่น้อง บางคนก็มีหนี้มีสิน มีหนี้งวดรถ มีหนี้งวดไฟฟ้าบ้าง จิปาถะที่เฮาจะใช้เงิน เพราะฉะนั้นการปลูกพืชผักสวนครัวเป็นอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะนำพาเฮาไปรอดได้ในการทำเกษตร เงินสำหรับปลูกมันสำปะหลังกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย ให้เฮาเก็บไว้ ถ้าใช้หนี้ใช้สินก้อนโตนะพี่น้อง แล้วเฮามาขายถั่วฝักยาว ขายพริก ขายบวบ ขายโน่นนี่นั่น แตงกวาที่เฮาปลูกเป็นพืชหมุนเวียนใน 1 ไร่นี่แหละ เฮาก็ขายไป นี่คือเทคนิคของป้าจอยเนาะพี่น้องจ๋า คือถ้าเฮาทำแบบเนี้ย เฮาจะได้รับผลผลิตทุกวันทุกวัน เงินเข้ามือทุกวันทุกวันนะพี่น้อง การใช้จ่ายเฮาก็มีทั้งค่าน้ำค่าไฟ จิปาถะเลยค่ะพี่น้อง ค่าลูกไปโรงเรียนหลายหลายอย่าง ค่างวดรถบ้าง ค่างวดไฟแนนซ์หลายหลายคน ผู้ใดที่บ่มีหนี้บ่มีสินก็ดีไป สำหรับเฮาเนี่ยมีหนี้มีสิน เฮาก็ต้องทยอยการปลูกพืชผักสวนครัวแบบนี้แหละ แต่ต้องรู้จักขายเด้พี่น้อง เราต้องรู้จักขาย เฮาบ่ต้องอายเลยการขายของเนี่ย นำเงินสู่ครอบครัวของเฮาบ่มีอายค่ะพี่น้อง ม่วนอีกต่างหาก ผู้ใดเห็นเงินนี่ 10 บาทนี่คราวเดียวเด้พี่น้อง มัดน้อยๆหนึ่งไปขายวัน มัดละ 10 บาท 10 บาทเนี่ย อย่างผักกระจ้อนตัวนี้ก็ขายมัดละ 10 บาท เชื่อบ่พี่น้อง ป้าจอยได้วันละ 1,000 บาทเลยเด้ วันละ 1,000 บาท ถ้ามีของทุกๆวันเนี่ย คิดไปเบิ่ง 10 วันต่อหมื่น 30 วันต่อ 30,000 แบบม่วนเลยนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องมีของทุกๆวัน ต้องปลูกเสริมขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้อง นี่คือเทคนิคของการทำสวนของป้าจอยนะ อีกหน่อยช่วงปลูกบักถั่วปีแฮ่งจะดีนะพี่น้อง ปลูกถั่วปีก็ขายดีคือกัน ปลูกไปหมดทุกอย่างทุกแนวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เอาโอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ